ต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่องจาก MUIC ที่จะสับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในแต่ละธีมให้ละเอียดและจำง่ายยิ่งขึ้นกับรายการสับอิง โดยพี่ๆ และอาจารย์ตัวจริงจาก MUIC และวันนี้น้องๆ นะคะ อยู่กับพี่มะเหมี่ยว และธีมในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลย นั่นก็คือธีมของการเมืองและก็การทูตนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะขาดผู้เชี่ยวชาญไปไม่ได้ถูกไหมคะ และวันนี้เขาอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากขออนุญาตให้แนะนำตัวกับทุกคนได้รู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ อาจารย์วิมลสิริเหมทานนท์นะคะ หรือว่าเรียกพี่จุ๋มก็ได้นะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชา International Relations and Global Affairs Social Science Division ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเบลขออนุญาตถามพี่จุ๋มสักเล็กน้อยๆก่อนที่เราจะไปเริ่มกันค่ะว่าทำไมเนี่ยเราควรที่จะรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับทางด้านการเมืองหรือว่าการทูตด้วยอะค่ะ
คือคำศัพท์เนี่ยค่ะเราเลือกมาแล้วนะวันนี้คัดสรรมาแล้ว 20 คำ จะเป็นคำศัพท์ที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในห้องเรียน หรือว่าจบไปแล้วทำงาน ก็จะเป็นคำศัพท์ที่จะกลับมาบ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ฟังในวันนี้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะคะกำลังกลัวภาษาอังกฤษเนี่ยหรือไม่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษอย่าเพิ่งปิดคลิปกันไปนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่จุ๋มได้บอกเลยว่าเราจะมีทั้ง basic แล้วก็ไปถึงขั้น advance เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่จุ๋ม
ดีค่ะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ เป็นชื่อหลักสูตรของเราค่ะมะเหมี่ยว International Relations International Relations หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ อีกคำหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือ Global Affairs Global Affairs หรือกิจการทั่วโลกค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The International Relations and Global Affairs Program at MUIC is internationally renowned as a center of excellence in teaching and research.
นี้คำว่า International Relations and Global Affairs แปลเป็นภาษาไทยว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกิจการทั่วโลกใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปที่คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Diplomacy นะคะ Diplomacy การทูต อย่างที่พี่บอกไปว่าคนที่มาเรียน International Relations and Global Affairs เนี่ย ก็จะมีนักศึกษาส่วนหนึ่งที่จบไปทำงานทางด้านการทูตค่ะ สมมุติว่าได้รับเชิญไปงานอย่างเงี้ย เราก็จะได้เจอทูตต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะรู้คำศัพท์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น French became the language of diplomacy and international affairs.
ไปที่คำต่อไปค่ะ
สมมุติว่าได้รับเชิญไปงานอีกค่ะ แล้วเราก็พบตัวแทนจากต่างประเทศ
ค่ะ
เราก็จะได้มีบทสนทนาหัวข้อนะคะ ที่จะไปพูดคุยกับคนที่มาร่วมงานด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อีกคำหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ คือ personal diplomacy personal diplomacy คือการเจรจากันโดยตรง ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Personal diplomacy played a key role in resolving the long-standing dispute between the two nations As the leader met face to face to find common ground จริงๆ แล้วเนี่ยการงานการเลี้ยงฉลองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบ personal diplomacy เพราะจริงๆ แล้วจะเป็น level ของรัฐมนตรี แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีงานเลี้ยงหลังจากนั้น เราก็จะได้ใช้เป็นบทสนทนาในการสนทนาร่วมกับแขกที่มางานค่ะ
อาแบบนี้นี่เองค่ะคำที่5กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ambassador ambassador เอกอัครราชทูต ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับคำนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น He was ambassador to France from 2019 to 2022.
อย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเรียกท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเราต้องเรียกว่าอะไรอะคะ
ต่อไปเลยค่ะ His Excellency His Excellency คือคำแสดงตำแหน่งที่ใช้เรียกตัวเอกอัครราชทูต ยกตัวอย่างเช่น His Excellency the Ambassador delivered an inspiring speech that captivated the entire nation.
ก็จะเหมือนคำว่า Mr. Mrs. อะไรอย่างงี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่หรือจะเป็นพณท่านนะคะในแบบ up level นะคะ
อืมแบบนี้นี่เองค่ะ
ค่ะแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าได้รับเชิญไปงานเราได้รับการ์ดมาเนี่ยในการ์ดเนี่ยหรือว่าบัตรเชิญเนี่ยเขาจะมีคำย่อคำหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม
RSVP RSVP Répondez s'il vous plaît นะคะแปลว่ากรุณาตอบกลับนะคะถ้าสมมุติว่าได้รับการ์ดอันนี้แล้วก็มี RSVP ก็กรุณาตอบกลับไปด้วยว่าไปหรือไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น Please RSVP by Friday.
นี่ก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการติดต่อหรือว่าประสานงานเนี่ยเราต้องไปติดต่อประสานงานกับใครอะคะ
ค่ะทุกๆงานทางด้านการทูตนะคะก็จะมี liaison officer liaison officer ก็คือเจ้าหน้าที่ติดต่อประสานงานที่ได้รับการ รับหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้กับแขกผู้มาร่วมงานนะคะยกตัวอย่างเช่น The dean have appointed a liaison officer to work with the local communities ก็ถ้าสมมติว่าตอบรับบัตรเชิญไปแล้วเขาก็อาจจะ
ค่ะ
provide หรือว่าให้ข้อมูล liaison officer ด้วยนะคะว่าพอไปถึงงานแล้วจะมีคนมาดูแลและอำนวยความสะดวกในการเข้างานค่ะ
อืม เอ๊ะพี่จุ๋มคะอย่างงี้เวลาเราไปตามงานต่างๆเราก็ต้องเจอหน่วยงานหรือว่าองค์กรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมียวเคยได้ยินมาแบบพวกตัวย่อ EU อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษเต็มๆเนี่ยเขาชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ดีมากเลยค่ะมะเหมี่ยวเวลาเราไปงานเราก็จะเจอผู้แทนหรือว่าตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะสู่คำศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ
EU นะคะ EU หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันว่า European Union European Union หรือสหภาพยุโรปนะคะยกตัวอย่างประโยคเช่น The European Union or EU has made significant strides in promoting economic integration and fostering cooperation amongst its member states ค่ะ
ค่ะอย่างงี้มียุโรปไปแล้วเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยมีด้วยไหมคะ
มีแน่นอนเลยค่ะมะเหมี่ยวอย่างบ้านเรานะคะเราก็จะคุ้นเคยกันนะคะคำว่าอาเซียนนะคะ ASEAN นะคะย่อมาจาก Association of Southeast Asian Nations Association of Southeast Asian Nations หรือสมาคมแห่งประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าอาเซียนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ASEAN, the Association of Southeast Asian Nations, play a crucial role in fostering regional cooperation and economic growth among its member states ค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะไฮโซมากยิ่งขึ้นเราก็ใช้คำเต็มๆได้เลย
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะน้องๆ เดี๋ยวเรามาทบทวน 10 คำแรกกันดีกว่า ใน part ต่อไปอีก 10 คำจะมีคำไหนบ้าง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ